เอาระดับ hardcore เลยดิ
สวัสดี
แหมยุจังเลยเล่นเองไหม
เล่นแล้วน็อกแล้ว
โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่ผมกับนายโอตี้นะกูเอาระดับปานกลางนะผม
อย่าไปกลัวครับ
อย่าไปกลัวเลย
เออ สวัสดีครับ
ถ้าเป็นผมอ่ะ
วันนี้ผมก็จะมา
ผมไม่เล่นหรอก
cast เกมเกมอะไรนะน้องกิฟ
Eye the Hollow Game
เฮ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ย มันมีอะไร
อย่าลืมเก็บของใต้ทีวีด้วย ใต้ทีวีมันจะมีตู้อยู่อย่าลืมเปิด
ไอ้เหี้ยเสียงไม่น่ากลัว เอากูออกไป
เอ้ยเดี๋ยวร้องเพลงมันจะได้ไม่น่ากลัวไง
ลองดิ พ่อมึงตาย
ยังไม่ตายคุยกับพ่อกูปะล่ะ
กูไม่ออกแล้วไอสัตว์เราจะทำการเดินแบบมีสไตล์ผมคือมองพื้นเดินนะ
โอ้ยพื้นมองพื้นนี่ตัวดีเลยอ่ะ
ผีไม่ได้โผล่มาจากร่องอันนี้เว้ย
มันโผล่
ไม่อยากออก
ร่อง
มาจาก
จากห้องเลยอ่ะไม่อยากจะออกจากห้องอ่ะกูจะอยู่
กระเบื้อง
ไม่ออกจากห้องผีมันจะมาหาเองนะ
ในเนี้ย จริงเหรอ
อืม
กูเลิกนะ
เหมือนมี
งั้นกูเลิกเล่นนะ
อย่าเลิกดิแคสอยู่ไม่ใช่เหรอ
การขู่ เล็กน้อย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสียงเลย
มีคนตั้งเยอะแยะ อย่ากลัว
กูอยู่เนี่ยปล่อยกูออกไป อย่าบอกว่า no way back อ่ะไม่เอานะกูจะกลับไป
เก็บของใต้ตู้ เอ้ยใต้ตู้ยัง เอ้ยในตู้ยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้วเก็บแล้วไงต่อ
ออกไปข้างนอก
ออกไปทำไมไม่เอาเจอผี
และ ก็ถ้าเกิดออกไปแล้ว อย่าตกใจกับรูปภาพ มันเป็นแค่รูปภาพ
ไม่เอาเดี๋ยวเจอผีไม่ออกไป
ถ้าสังเกตดีๆนะ ตรงรูปภาพมันจะตามันจะกระพริบปิ๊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 บ
นี่ไปยืนส่องมาหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แป๊บนึงตอนนี้กูแบบติดกำแพงนะกูไม่อยากจะเดินไปไหนแล้วเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาตครับผมขอปิดเสียงก่อน
ไม่ให้ครับ
ผมขอปิดเสียงก่อนได้ไหมเนี่ยฮะ
สู้
แป๊บนึงปิดเสียงลำโพงก่อน โอเคนะตอนนี้ปิดเสียงหมดแล้วนะ
ปิดแล้วมันจะไม่ได้อรรถรสนะ
ชิวๆแล้ว ว้าไม่เห็นหน้ากูเท่าไหร่เลยเว้ยไม่มีเสียง
โอ้ยยิ่งเจอภาพนี่ยิ่งช็อกเลยอะ
มาดิ What's up ไอ้ What's up guy you know โอเคไหมอ่ะ อยู่ยังโอเคเปล่า ฉันยังโอเค ฉันยังไม่ตายฉันยัง
ถ้าออกไปข้างนอกแล้ววิ่งกลับเข้ามาข้างในเหมือนเดิมอะ
ตอนนี้คือกูไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วครับกูปิดเสียงคอมเฮ้ยเหี้ยทำไมมันสั่นทำไมมันสั่นได้ไอ้เหี้ยกู run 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 วิ่งว้าย
ทีวีแน่เลย
เฮ้ยเหี้ยผีไอ้สัตว์มาเต็มหน้ากูเลยเหี้ยโอ้พอเลิกเล่นพอไอ้สัตว์